สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่วงบ่ายๆค่ะบันอัน มี ผู้ใหญ่ใจดีพ่ออุ้ยเกาหลีค่ะพี่น้อง
ไม่ได้ไปไหน
เอานี่ฝากไปน้ำน้องกัน
ไปอยู่กับพี่ซาร่าก่อน
อยู่กับพี่ซาร่าก่อนนะ
พ่อฮักเกาหลีนะคะ
ขอบคุณพ่ออุ้ยเกาหลีค่ะพี่น้องเป็น ทัก มาหาป๋อมแป๋มว่าทีมงานมีเครื่องดื่มไป บายบายนี่แดดร้อนค่ะพี่น้อง โอ้ย
ก็เลยโอนมา ห้าร้อยบาทนะพี่น้อง ก็เลยได้เอ็มร้อย ในช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป๋อมแป๋มให้ทีมงาน
มาห้าร้อยค่ะพี่น้องก็เลย ข้ามทางไปซื้อเอ็มร้อยมาให้ค่ะพี่น้อง ให้แจกทีมงาน จากพ่ออุ้ยเกาหลี นี่พ่อเพิ่นอยู่พอดีค่ะพี่น้อง
ไอเสียด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบฮะพ่ออะไรนะ
พ่ออุ้ย
พ่ออุ้ยขอบคุณครับพ่ออุ้ยครับนี้ โอ้ขอบคุณครับ โอ้ยเอ็มร้อยห้าสิบ พ่ออุ้ยเกาหลีขอบคุณครับผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับพี่น้อง
พี่น้องก็ได้ประมาณห้าสิบขวดแล้ว
มันขวดละสิบสองบาท
สี่สิบ สี่สิบขวด
สี่สิบกว่าขวด
ขอบคุณพ่ออุ้ยด้วยนะคะพี่น้อง ที่แบบว่า เมตตาแล้วก็ เห็นใจทีมงานตากแดดพี่น้องค่ะซื้อเอ็มร้อยเครื่องดื่ม กำลัง มาให้ทีมงานพี่น้องแดดแดด พอได้ฮีลใจพอได้มีกำลังใจขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นได้มีกำลังใจ
ต้องมีทุนจอ แต่บ่มีดาวหอดเด็กโคตร
ฮะ
YouTube ย้านแดด
YouTube ยันแหละยูทูบเบอร์
เออ YouTube ย้านแดดบ่ออกฮอดแดด มาหากินง่ายแท้ ป๊าด
แดดแห้งค่ะพี่น้อง
อิหยังอยู่ แรงมาก แน่บดแล้วเด้บัดนี้ คันย่างเข้าร่มมาปานนั้นบดแล้วเด้บัดนี้
ถ่ายรูปให้หน้าปกนะ เฮ็ดเฮ็ดหน้าขาวๆ
มันได้อยู่ติ
เลย
มันร้อน แต่บ่ได้การใช้
พูดหลังอีกคน
โอ้ย อาบน้ำ
ห้องอาบน้ำก็ดีครับพี่น้อง อยู่หลังเวทีครับพี่น้องที่มากก็สะดวกสบาย
มาดูเต็นท์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ว้ามีเป็น
นั่งหายใจก็วินบนนึงยางตากแดดอะวิน
มันร้อนแรงร้อนค่ะ
วินแดดไหมพี่
ยิ่งแดดแดดแห้งอีหลี
มาแต่ยามใดอีก
ก็เลยแบบ
หือ
นั่งพักสายตาแต่ก่อนนี่ได้เหลียวเบิ่งใส่เสียงกันยังวินเลยเดี๋ยวตนเข้าเจ้าผู้
แม่นดากะวิน
ฮะ
แล้วย่างไปแล้วเทิงมือบ่มึนตา
วินแดดเนาะ
แดดมันแดด
ว่านี่แม่เลี้ยวตนเข้าเจ้าอั่นอยู่เบื้องหลังเข้าเจ้าอั่นตากแดดเฮ็ดเวทีนี่
เก่งอยู่เดะเนาะ
แต่เฮาย่างซะนี่ยังฮ้อนแล้วเนาะ
เก่งคัก ยังว่านั่งให้กำลังใจเพิ่นเลยนั่งให้กำลังใจเพิ่นเอา
จน เอฟ ซี หลายคนแล้วเดี๋ยวนี้เอานั่นเอานี่มาให้เต็มเขาเห็นแบบมันฮ้อนแฮงแหม
เออ ก็ดี ก็ขอบคุณ เอฟ ซีทุกๆคนล่ะที่
อุ้ยคนหมานแหม
เนาะให้กำลังใจทีมเบื้องหลัง
หกหกห้า
พี่น้องอยากให้กำลังใจ
คนหมานหมู่บ้านเลยอะ
ทีมเบื้องหลังก็สามารถทักมาได้เด้อพี่น้อง
มีอะไรที่ซ้อกุ้งไม่หมัก
รู้จักไผพี่น้องก็ทักมาหาได้
ไม่หมัก
เอา
ทักแต่ผู้นั้นเลย
สวัสดีแฟนซีเลยเธอ
ให้กำลังใจทีมเบื้องหลัง
เขาพักไก่เห็นหาเก้าเก้าเห็นหกหกหกหา
อยู่ไส
มึงกระจกอุ้งอิงเนี่ย
อ๋อแล้ว
ที่อุ้งอิงติดไอ้
โอ้ที่ว่าหา
แล้วแต่โชคแล้วแต่
ติด
อ๋อ
โชค
สติ๊กเกอร์ใส่น่ะไหมนั่งติดติดอันเดียวของนั่งค่ะล่ะ
ในกระจกเรียนเสื้อเหรอ
บอกว่ากระจกที่ฉันซื้อที่เซเอ็มซีอาร์ซื้อจากของฉันนั่นเด้กระจกใหญ่ๆนะแล้วนั่งติดไอ้
ราคาห้าเก้าเก้า
เนียน
แต่ว่าจะเห็นเป็นยังไง
เห็นหกเป็นหกหกหกหา
ก็คือซ้ำ
แล้วซื้อหกหกหา
ถือผู้เดียวพี่น้องโอ้
ซื้อผู้เดียว
ย
ก็บอกเขาเจ้าจะได้บอกวันที่สามสิบบอกเขาโยเพราะยิงที่ที่สามสิบ เลขบอกนี่เลขอยู่วงนี่นางวัดอยู่วงนี่แหละ เดี๋ยวไม่กุ้งสิถึงเลขนี่ก็เลยว่ามองใดน่าก็บอกป่าน่าก็เลียวเบิ่งซื้ออักว่าถึงแล้วบอกเอาลงคลิปวันนี้เด้อเลขสุเจ้าเห็นหยังคันเห็นหาหาเก้าขอยบ่เห็นข่อยข่อยหกหกห้าแค่นั้นล่ะแล้วก็แล้วแล้วก็พาไปส่งลูกนี่
เอ่
ป
อ
อืดเปียก
าด
คนสิหมานเนาะ
อืดเปียกคนคน
ว่าได้หลายดอกได้แสนกว่านี่ล่ะ
เออได้หลายดอก
บ่ได้
แสนกว่า
เบิ่งคำสิเว้านำแม่ใหญ่กุ้ง
พ่อได้ พ่อได้ปนปลาโลมานี่ล่ะ
ไม่ได้คนป่าดงไม้เหรอ
คนเลี้ยงมาดวงดี
ฉลาม ฉลามบวกโลมาด้วยหนึ่ง
คือยังอันอุ้งอิงเขียนเลขใส่ท้องกระถือ
ไอ้ต้นถึงยอดเลขหลังฉันไม่หน่อยเขียนเลขใส่หลังฉันนะ
เออเก้าสี่
มื้อใด
เก้าสี่เก้าห้าไม่หน่อยเขียนฮะ
เก้าสี่เก้าห้า
เมื่อ
มืออยู่ขอนแก่น
ขอนแก่น ไม่หน่อยเขียนเก้าสี่เก้าห้าใส่หลังฉัน
เออ
ฉันบ่ฮู้จักฉันบ่เห็นฉันบ่ฮู้จักแต่หยัง
คือต้นวิมลชัยเอาในนั้นไปซื้อน่ะ
แม่น
เพิ่นก็เว้าแล้วก็เห็นกับผมผมก็เห็นอยู่
ต้นน่ะเห็นต้นน่ะเห็นแต่ฉันบ่เห็น
เออ
แม่หน่อยผู้เขียน
เออเพิ่นผู้เขียนในคลิปนี่ก็มีในคลิปไอ้ช่องใหญ่ก็เอาลงคือกัน
เขียนใส่หลังฉัน เขียนใส่หลังฉันเลยเมื่อไหร่ฉันแก้เสือแล้วไม่ได้แก้เสือแล้วนี่แหละแล้วเขียนใส่หลังฉันนี่
เออ บ่บ่เราเลิกเสียออก
ฉะนั้นแล้วเวลาใดที่อั่น
เออแล้วเลือกเสือเขียน
อุ้งอิงกับแม่หน่อยเล่นกับสอบกุ้งสังเกต
ตัวใด ไม่หน่อยเชียร์เส้นตัวใด
แล้วเขียน
เก้า
ดีๆ
เก้าสี่
เก้าสี่เก้า
กับ
เก้าหาใส่หลังฉันไหมแต่มือใหม่สามสิบองอิงสี่สติ๊กเกอร์ใส่ไอ้
ห้า
กระจก
กระจกกระจกอยู่อยู่
ติดตามได้ที่กล่องวงจรปิดช่อง ซ้อกุ้งลำเพลิน Official
แต่ฉันจำสามหาได้บ่ล่ะ
เออ
สามหาเขียนใส่เขียนใส่ท้องกระถือ
เขียนใส่ท้องแหม่ มือออกเลขเล่าแหม่
อะไรทาทารุ่นเอามือนี่
มันนี่กับเล่า
เอาวันนี้เลขหยังมันพี่น้องคะรุ่นเราเด้อสอบกุ้งแล้วบ่ทันได้บอกอยู่มื้อนี้
เออ เอาเราก็เราก็สิหมานผู้เดียวเด้อบางเทื่อบอกเลขไปพื้นบ่ถึงนำเด้
เอาพี่น้องบางเทีมันก็เห็นบ่คือกันแล้วแต่ผู้สิ
แม่น
คือจังอันอยู่แขนนี่ผู้ลางคนอันได้เลขอยู่แขนอาเก่าแต่ว่าที่จริงมันเป็นหาสอง
หมาน สองห้าห้าสองแต่คนสิหมานเนาะก็เห็นเป็นหาเก้าพี่น้องก็ไปถือ
เออ แม่น อย่าไปเพิ่นมาเพิ่นดวงเฮานี่แหม
แม่น
เฮาอยู่ใกล้เฮาบ่ถึกจักเที่ยเดะ
เพราะซื้อแต่ลอตเตอรี่
ดวงคนสิบ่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 คุ้นเคยกับหวยก็บ่คุ้นเคยเด้นี่ครับพี่น้อง
พี่น้องเป็นทีมงานเลย
นะ
เป็นกำเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนแล้วค่ะพี่น้องทีมงานเราก็เริ่มตื่นแล้ว
เริ่มตื่นแล้ว เริ่มตื่นแล้ว
อันนี้นั่งเบิ่งโดนยัง
เต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งอยู่
ครูไก่นี่มาให้กำลัง
อยู่นี่
อยู่ในโดมค่ะพี่น้องบ่ต้องห่วงฝนตกฝนหยังสะดวกสบายค่ะพี่น้อง
ใจทีมงานอย่างดีนะครับปกตินี่ครูไก่
ว่านี่ฟื้นก็เลยลุกขึ้นมาพอดีก็จะมาส่งดอกไม้ตอนแรกว่าเอาดอกไม้มา
เกิดอาการร้อนเกิดขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ
เอาดอกไม้
ร้อนแรงค่ะพี่น้อง
มาส่งแล้วก็เลยฝากลุงไว้
โอ้ที่จริงขี่รถมาจอดนี่ก็ได้จ้ะแต่ว่าจอดนั่นก็ดีแล้วล่ะวะ
ลุงมาส่งมื้อนี้ก็เลยได้ตื่นมาดอกไม้มาส่ง
พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้องไปลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันค่ะจักสิหัวขอคอนเทนต์ยังร่วมกันหลายคอนเทนต์